ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้มีจิตใฝ่ในธรรม ทุกๆท่าน ในโลกนี้ ไม่มีชีวิตใครที่ย่ำแย่ตั้งแต่วันที่เกิด จนกระทั่งถึงวันตายหรอก ไม่มี บางคนอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้น แต่นั่นก็ไม่มีใครบังคับให้เราต้องจนตลอดชีวิตไม่ใช่หรือ บางคนคาบช้อนเงินช้อนทอง มาเกิด แต่ก็ไม่ได้การันตีว่า จะสุขสบายไปทั้งชีวิตโดยไม่มีทุกข์ ไม่มีอะไรการันตี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าความสุขและก็ความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากเงินทองนามสกุลหรือว่าชาติกำเนิด แต่สุขทุกข์ทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ย มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเพราะการกระทำทั้งสิ้น มโนกรรมวจีกรรม และก็กายกรรมนั่นเอง คือสิ่งที่ผลักดัน และก็ขับเคลื่อนชีวิตของเราเนี่ยให้มีความสุขและความทุกข์ หมุนเวียนเปลี่ยนไป ความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีด้วยกันทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการพักใจจากความทุกข์บ้าง พักใจในยามที่จิตใจอ่อนล้าพักใจจากปัญหา และก็ความกลัดกลุ้ม ซึ่งในวันนี้อาตมาจะ พูดคุยกัน เพื่อ ให้เราแต่ละคนเนี่ยเห็นว่า ตามแนวทางของพุทธศาสนานั้น มีวิถีแนวทางอย่างไรบ้าง ที่จะทำให้คนที่กำลังเหน็ดเหนื่อยในการใช้ชีวิตกลับมามีแรงกำลังที่จะก้าวเดินต่อไป ในพุทธศาสนาเนี่ยมีเคล็ดลับอะไร ที่จะนำมาใช้ในการฟื้นฟูจิตใจคนที่หดหู่ท้อแท้สิ้นหวังเนี่ยให้กลับมามีพลัง พร้อมที่จะรับมือ สู้กับปัญหาและความวุ่นวายต่างๆในชีวิตเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาฟังเรื่อยๆ แล้วก็พิจารณาตามไปเรื่อยๆมาดูว่าแนวทางพุทธของเราเนี่ย มีวิธีการพักใจอย่างไร ก่อนที่เราจะร่วมเดินทางกันไปค้นหา ค้นหาวิธีการพักใจตามแบบฉบับ ของพุทธศาสนาเนี่ย เรามาตอกย้ำความโชคดีของเราแต่ละคนเสียก่อน ว่าเราแต่ละคนเนี่ยโชคดีแค่ไหน ที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินธรรม แผ่นดินธรรมแผ่นดินนี้ที่มีกัลยาณมิตรเนี่ยมากมายเต็มไปหมด เราแต่ละคนโชคดีมากที่ได้เกิดมาพบกับพุทธศาสนา และมีโอกาสได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นี่ก็คือความโชคดีของเราแต่ละคน ดังนั้นก็ขอให้เราใช้ความโชคดีนี้ ให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิต อย่าให้ความโชคดีที่เรามีอยู่นี้ ต้องสูญเปล่าเป็นโมฆะ ท่านทั้งหลายอย่าลืมนะว่าศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่พัฒนามนุษย์ไปสู่ความพ้นจากทุกข์ได้จริง ซึ่งหลักคำสอนทั้งหมดที่พระพุทธองค์ ทรงแนะนำเหล่าสาวกมาโดยตลอดนั่นก็คือ หากเรามีความทุกข์ ให้เราย้อนกลับมาดูที่ต้นเหตุ หากเรามีปัญหาและความเศร้าโศกเสียใจในเรื่องใดก็ตาม ให้เรามีสติพาตัวเองกลับมาที่จุดเริ่มต้นของปัญหาให้ได้ ทางออกของชีวิต อยู่ตรงต้นเหตุนั่นเอง การแก้ปัญหาทั้งหมดมันอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงเหตุ ทุกอย่างเกิดจากเหตุ เมื่อมีเหตุย่อมมีผล เมื่อเรากำจัดเหตุเสียได้ ผลย่อมอันตรธานดับลงในที่สุดเช่นเดียวกัน นี่ก็คือคำพูดสั้นๆ ที่พระอัสสชิกล่าวกับอุปติสสะปริพาชก พระอัสสชิเนี่ยได้นำเอาหลักธรรมโดยย่อ มาสื่อสารให้อุปติสสะฟัง และถ้อยคำสั้นๆเพียงประโยคเดียวนี้ เป็นถ้อยคำ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของอุปติสสะให้กลายมาเป็นพระสารีบุตรผู้ทรงคุณในพระพุทธศาสนานั่นเอง เรื่องราว ทั้งหมดตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า หลักธรรมคำสอนทั้งหมด ในพุทธศาสนา พระพุทธองค์เนี่ยจะชี้ให้เราเนี่ย เข้าไปเรียนรู้ที่ต้นตอ ต้นเหตุของปัญหา เพราะว่าการเข้าใจในเหตุ จะทำให้เราเกิดสติปัญญาในการใช้ชีวิต และเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลที่เราต้องพบเจอในการใช้ชีวิตเนี่ยมันมีต้นตอรวมอยู่ที่ใจของเรา ดังนั้นหากว่าเราต้องการที่จะเห็นเหตุแห่งทุกข์เราไม่ต้องมองไปไหนไกล แค่มองย้อนกลับ เข้ามาที่ใจของตัวเราเอง เพียงแค่นี้ เราแต่ละคนก็จะมีสติปัญญาเอาตัวรอดจากความทุกข์ได้ เราแต่ละคนเนี่ย เคยสังเกตดูจิตใจของตัวเราเองหรือไม่ การที่เราจมอยู่ในความคิด เรื่องใดเรื่องหนึ่งนานๆ การที่เราหมกมุ่นครุ่นคิด ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย วนไปวนมาซ้ำๆเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดอาการอ่อนล้า เกิดความเหนื่อยใจ เกิดความวิตกกังวล และนี่แหละ ที่มันเป็นต้นตอแห่งความทุกข์ บางทีเราคิดไปคิดมา เผลอจินตนาการถึงเรื่องราวแย่ๆเอามาหลอกตัวเอง จนสิ้นหวังไปเลยก็มี บางคน หมดกำลังใจ ทุกข์ ท้อไปกับ เรื่องราวที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นมาเลย บางคนถอดใจ ตั้งแต่ ยังไม่ทันได้เริ่มต้นที่จะสู้ กับสิ่งนั้น บางคนถอยตั้งแต่ยังไม่ได้ก้าวเดินเลย และบางคนถึงกับล้มเลิก ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มลงมือเลยก็มีไม่น้อย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย เราไม่ต้องไปดูที่ไหนไกล เราจะเห็นได้อย่างชัดเจน ถ้าเรากลับมามองดู ที่จิตใจของตัวเราเอง เราแต่ละคน ย่อมต้องเคยผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆ ย่อมต้องมีความทุกข์ความท้อ มีความเหนื่อยล้าวิตกกังวล ด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปมองที่ไหนไกล ถ้าเราต้องการจะเห็นชัดๆให้เรา ย้อนกลับมามองที่ตัวเอง และเราจะเห็นความจริงทั้งหมด ในเรื่องราวเหล่านี้ บางคนไม่อยากจะคิดถึงอดีตที่เลวร้าย แต่ไม่ว่าเราจะผ่านชีวิต ผ่านความเลวร้ายผ่านความผิดพลาดอะไรมาก็ตามในอดีต นั่นล้วนเป็นประสบการณ์ที่ทรงคุณค่า ยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งสิ้น เมื่อเรามองเห็นแง่มุมร้ายๆในชีวิตของตัวเราเองแล้วเนี่ย ทีนี้ ตามแนวทางของพุทธศาสนา สอนไว้ยังไง พระพุทธองค์ ท่านทรง กล่าวสอนให้เราแต่ละคนเนี่ย เป็นผู้ที่มีความอิสระ จากภาพเลวร้ายในอดีต ท่านทรงสอนให้เราเลิกเพ้อฝันปรุงแต่ง ไปในเรื่องของอนาคต แล้วให้เราเนี่ยรู้จัก การพักใจด้วยการฝึกสติ เพื่อให้เกิดสมาธิ พอเราได้ยินคำว่าสมาธิ เราก็นึกว่า เราจะต้องนั่งหลับตา ทำตัวตรงๆ สำหรับคนที่ทำสมาธิไม่เป็น นั่งไม่ได้นาน ปวดเมื่อย ก็เลยเกิดความรู้สึกว่า สมาธิมันคงไม่เหมาะกับเรา บางคนทำอย่างไร ใจก็ไม่สงบ บางคนพยายามควบคุมความคิด แต่ควบคุมยังไงความคิดมันก็ ไม่หยุดโลดแล่นสักที เดี๋ยวเรื่องหนึ่ง ผ่านเข้ามา พยายามควบคุมมัน ก็จะมีเรื่องอื่นเนี่ยผุดเข้ามาเรื่อยๆ ต่อเนื่องไม่เคยหยุดหย่อน จนกระทั่งเราเนี่ยเกิดปัญหากับตัวเองอยู่เสมอเวลาปฏิบัติธรรม เพราะว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจ ว่าสมาธิที่แท้จริงเนี่ย เขาทำกันยังไง หรือมันจะเกิดขึ้นมา ได้อย่างไร เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการทำสมาธิเนี่ยลองตั้งใจฟังให้ดีๆ อาตมาจะเอาสิ่งที่เรียกว่าสมาธิตามรูปแบบที่อาตมาได้ประพฤติปฏิบัติทุกๆวันเนี่ย มา เปิดเผย แต่ก่อนที่ท่านจะฟัง การปฏิบัติสมาธิ ต่อไปนี้ขอให้ท่านหยุดการ เข้าใจเรื่องสมาธิแบบเดิมๆไว้ก่อน วางลงไว้ก่อนสมาธิที่เราเคยทำมาทั้งหมดเนี่ย ขอให้เราพักไว้ก่อน เราจะไม่ทำสมาธิ ที่ต้องพยายามควบคุมความคิดให้เงียบ เราจะไม่ทำสมาธิแบบนั้น แต่เราจะเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการฝึกรู้ตัวว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ แค่รู้ตัวว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ต้องไปควบคุมไม่ต้องไปบังคับมัน แค่มองเห็นมันเหมือนกับเราดูโทรทัศน์ หรือเหมือนกับเรากำลังมองก้อนเมฆที่มันลอยบนฟ้า เราทำอะไรกับมันไม่ได้ แค่เห็น มันจะเกิดความคิดอะไร ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ไม่ต้องไปควบคุมไม่ต้องไปบังคับ แค่เห็น การที่เราตามดูตามรู้ จนเห็นว่ามีความคิดต่างๆมากมายเกิดขึ้นแต่ละขณะ นั่นคือสติ การที่เราสังเกตจิตใจจนเห็นว่ามีความคิดเกิดขึ้นนั่นคือสติ และถ้าหากว่าเรามีสติเห็นอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ทำตามความคิดต่างๆนั่นคือสมาธิขั้นสูง การเห็นโดยไม่ทำตามนั่นคือสมาธิแรกๆเห็นก็อาจจะทำตามอยู่ เพราะว่าเราอดใจไม่ได้ เรามีธรรมชาติที่มักจะไหลไปกับความคิดอยู่แล้ว แรกๆเราก็อาจจะทำตามความคิดนู้นความทำตามความคิดนี้ไปเรื่อยๆแต่พอเรามีการตามรู้ดูจิตจนกระทั่งสติของเรานั้นมั่นคงขึ้น เราก็จะทำตามความคิดน้อยลง มีความมั่นคงแห่งสติมากขึ้น นั่นคือสมาธิขั้นสูง การไม่ทำตามความคิดนั้นเป็นเรื่องยาก การไม่หวั่นไหวไปกับความคิดมันจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝน โดยเฉพาะความคิดที่มันชอบตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองในเรื่องเลวร้ายต่างๆ เช่นความโกรธความกลัว ความกังวลความผิดพลาดที่เราเคยทำมาในอดีต สิ่งเหล่านี้ยิ่งยากที่เราจะไม่หวั่นไหวไปกับความคิดเหล่านี้แต่ทั้งหมดมันต้องอาศัยการฝึกเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของสติ การเห็นความคิดบ่อยๆ ไม่ไหล ไม่คล้อยตาม ไปทำตามความคิดในรูปแบบต่างๆนั่นก็คือการที่เรา ปฏิบัติธรรมนั่นคือการปฏิบัติธรรม ในพุทธประวัติเนี่ย เราคงเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้าง ว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เนี่ย ท่านคุยกับพญามาร หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว นั่นก็คือการใช้สติคุยกับความคิดชั่วนั่นเอง เมื่อเราฝึกตามรู้ดูจิต ของตัวเองเนี่ยบ่อยๆ เราจะเห็นความคิดมันแสดงละครตบตาคนโง่ แต่ถ้าเรามีสติเห็น เราก็อาจจะบอกความคิดปรุงแต่งเหล่านั้นกลับไปว่า เสียใจด้วยนะ ฉันไม่โง่หลงเชื่อแกอีกต่อไปแล้ว เมื่อก่อนนี้ฉันอาจจะเคย ใช้ชีวิตที่หลงผิด ใช้ชีวิตไปตามเล่ห์กลมารยาที่แกหลอกฉัน นั่นเพราะว่าฉันยังอ่อนแอมากเกินไป และเล่ห์กล ของพญามารเนี่ยมันแยบยลยิ่งนัก พญามารเนี่ยมันจะมี เล่ห์กลต่างๆมันจะเอารางวัลมาล่อให้เราเกิดความอยาก มันจะเอาความล้มเหลว เอาความน่ากลัวต่างๆมาขู่ให้ใจเราท้อ พญามารเนี่ยมันก็คือความคิดปรุงแต่ง มันคือต้นตอ ที่จะผลิตความโลภความโกรธความหลงให้เกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยไม่ว่างเว้นเลย แต่ถ้าหากว่าใจเรามีสติ เราก็จะไม่ถูกพญามาร มันบงการชักใยอีกต่อไปเหมือนกับที่พระพุทธเจ้า ได้กล่าวกับพญามารหลายต่อหลายครั้ง ว่าท่านทำอะไรเราต่อไปไม่ได้แล้ว เราเป็นผู้อยู่เหนือท่านแล้ว ก็คือสติอยู่เหนือ ความคิดปรุงแต่งแล้ว นั่นเอง เพราะฉะนั้นการเห็นจิตใจภายในตนเองเนี่ย มันคือสมาธิชั้นเลิศ สมาธิที่จะทำให้เราเกิดปัญญา ปัญญาที่แท้จริงในพุทธศาสนา ไม่ใช่ปัญญาที่จะทำให้เราร่ำรวยขึ้น ปัญญาในทางธรรมเนี่ย ไม่ใช่ความสามารถที่จะเอามาใช้เพื่อให้ได้เปรียบคนอื่น ปัญญาที่ พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ คือปัญญาที่ใช้สำหรับทำความเข้าใจตัวเอง และนำพาตัวเราเนี่ยออกมาจากการสร้างเหตุแห่งทุกข์ การที่เราจะนำพาตัวเราเองนั้นออกมาจากการสร้างเหตุแห่งทุกข์ได้ เราจะต้องเข้าใจตัวเอง และการเข้าใจตัวเองเนี่ย มันมีจุดเริ่มต้นที่การเห็นความคิด ก็คือการมีสตินั่นเอง สติ ก็คือการเห็นความคิด ไม่ว่ามันจะคิดออกมาในรูปแบบใดก็ตาม คิดดีคิดชั่ว เราเข้าไปเห็น เข้าไปรู้เท่าทัน ก็เรียกว่ามีสติ ถ้าเรามีสติต่อเนื่อง ในทุกเรื่องที่คิด มันก็จะเกิดสมาธิ สมาธิที่เป็นความตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ ที่ความคิดมันผลักดันให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสติทำให้เกิดสมาธิ การฝึกที่อาตมาฝึกทุกวันนี้ก็คือฝึกสติ ฝึกสติ สติเมื่อสติของเราเนี่ยถูกฝึก สมาธิมันก็จะก่อเกิดขึ้นมา อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะสมาธิเป็นผล เป็นผลจากการที่เราฝึกสตินั่นเอง การที่เรามองเห็นความคิด ก็คือการที่เรามีสติ เมื่อเรามีสติ ความคิดต่างๆมันก็จะ ไม่มีอิทธิพลที่จะมาครอบงำจิตใจของเราได้อีกต่อไป ความคิดเนี่ยมันก็เหมือนฝน เราควบคุมมันไม่ได้ มันจะตกมันก็ต้องตก แต่ถ้าเราไม่อยากเปียกปอน เราก็แค่หลบฝน การยืนตาก การยืนตากฝนเนี่ย มันทำให้เรา เปียกและเหน็บหนาว การหลงอยู่ในโลกของความคิด มันทำให้ชีวิตของเรานั้นแย่ยิ่งกว่าการยืนกลางฝนเสียอีก คนมีปัญญา จะไม่เอาตัวเองเนี่ยไปยืนกลางฝนไปยืนตากฝน ปัญญาเนี่ยมันคือการพาตัวเราเองออกมาจากโลกแห่งการปรุงแต่ง โดยการรู้เท่าทันความคิด ที่เราเหนื่อย ชีวิตของเรานี้ ที่เหนื่อย มันมีเหตุมาจากการที่เรา วิ่งไล่ตามความคิด ถูกความคิดเนี่ยมันบงการ ให้เราต้อง ดิ้นรน เอามาสนองมัน ในเรื่องต่างๆ จนเป็นเหตุทำให้ชีวิตของเรานั้นเหน็ดเหนื่อย กับการทำสิ่งต่างๆสนองความคิด ไม่ได้หยุดพักเลย และการฝึกสติ ฝึกสติไม่ใช่เป็นรูปแบบ ที่ยากไม่ต้องไปฝึกในวัด ไม่ต้องทำอะไรให้มันซับซ้อน แค่เราสังเกต เฝ้ามอง เรียนรู้ความคิดของตัวเอง นั่นแหละคือการฝึกสติ และการฝึกสติ ก็คือการพักใจ ตามหลักของพุทธศาสนา หากว่าเรามีสติเห็นความคิด แล้วสามารถ เป็นอิสระ ไม่ถูกความคิดมันบงการครอบงำได้ ชีวิตของเราก็จะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย เราก็จะสามารถปล่อยวาง สิ่งต่างๆได้มากมาย โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งไล่ วิ่งไล่ตาม จินตนาการ โดยที่เราไม่ต้องวิ่งไล่ตาม สิ่งต่างๆที่มัน สร้างภาพ ไม่รู้จักจบสิ้น ในความคิดของเรา นี่แหละคือการปล่อยวางตามหลักของพุทธศาสนาคือการไม่ทำตามความคิด คือการมองเห็น แล้วการเห็นนี่เอง ที่เรียกว่า ปัญญา การที่เรารู้เท่าทันเล่ห์กล ของความคิด รู้เท่าทันเล่ห์กลของพญามาร ที่มันพยายามล่อลวงเรา ให้เราทำสิ่งนู้นสิ่งนี้มาปรนเปรอ มาบำเรอมัน การที่เรารู้เท่าทันนั่นแหละคือปัญญา และทั้งหมดนี้ มันก็คือแนวทาง ของพุทธศาสนา ที่จะนำพาใจเราเนี่ย ไปสู่ความสงบสันติได้พักผ่อน เพราะฉะนั้น ในการพูดคุยเสวนาธรรมในวันนี้ เราก็ได้รู้จักวิธีการพักใจ หยุดกิจกรรม ที่ความคิดมันนำไปเสียบ้าง หยุดการกระทำที่เป็นการกระทำ ตามกิเลสเสียบ้าง เราก็จะได้พัก เมื่อใจได้พัก ใจมันก็จะมีกำลัง ใจมันก็จะ มีความเบิกบาน นั่นแหละ มันจะทำให้เราแต่ละคน พบเจอกับสิ่งที่เรียกว่า ความสุขที่แท้จริงได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ อาตมาก็หวังว่าทุกคนทุกท่าน จะได้นำเอาสาระธรรมต่างๆที่ได้ เสวนาพูดคุยในวันนี้ไปพิจารณา แล้วก็เอาไปประยุกต์ปรับใช้ กับชีวิตของเราแต่ละคนให้มันเหมาะสม เพื่อที่ว่าเราจะได้มีชีวิตที่ อยู่เย็นเป็นสุขบ้าง ไม่ต้องวุ่นวายกับโลกที่มันวุ่นวาย วันนี้ก็สมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีสติปัญญาสามารถที่จะ นำพาชีวิตตนเองนั้น พ้นเงื้อมือของพญามาร ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญพร